ณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่สิงโตเจ้าป่ากำลังยืนคิดอะไรบางอย่าง สิงโต ฮิปโป ทำไมช่วงนี้สัตว์ในป่าดูทะเลาะกันบ่อยจังนะ ฮิปโป ใช่เลยสิงโต แต่ละตัวต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยช่วยเหลือกันเลย ลิง โอยผลไม้อยู่สูงเกินไปฉันเอื้อมไม่ถึง ยีราฟ ต้นไม้นี้เตี้ยเกินไปสำหรับฉัน สิงโต หันไปพูดกับฮิปโป เห็นไหมทุกคนพยายามทำคนเดียว ฮิปโป ยิ้มอ่อนโยน ถ้าเราช่วยกันล่ะ ลิงปีนเก่งยีราฟตัวสูงต่างคนต่างมีจุดเด่น สิงโต ตาเป็นประกาย จริงด้วย ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือพลัง ลิง ฉันปีนขึ้นไปเอง ยีราฟ ฉันช่วยรับผลไม้ให้นะ ฮิปโป ฉันแบกไปแบ่งให้ทุกคนเอง เมื่อทุกตัวช่วยกัน งานที่ยากก็กลายเป็นเรื่องง่ายช้าง ถ้าไม่มีทุกคน วันนี้คงไม่ได้กินผลไม้หวานๆแบบนี้ กระต่าย การแบ่งปันทำให้ใจอุ่นจังเลย สิงโต นี่แหละพลังของความสามัคคี ฮิปโป การมีน้ำใจ ทำให้เรามีเพื่อน สิงโต และความสามัคคี ทำให้ป่าแห่งนี้แข็งแรง เด็กๆจำไว้นะ เมื่อเราแบ่งปันเมื่อเราช่วยกันโลกก็จะน่าอยู่ขึ้นทันที